นะคะท่านก็มาบอกนะคะแล้วก็ตอกย้ำข้อมูลกับเราเรื่องของบริษัทและก็แผนการตลาดนะคะจะเห็นได้ว่านะคะพวกเรานะคะสามารถขยายตลาดได้ด้วยตัวเราเองนะคะและก็สร้างรายได้แบบไม่บังคับไม่มีเงื่อนไขนะคะแล้วก็ไม่จำกัดด้วยนะคะที่สำคัญนะคะตอนนี้อะโทมี่นะคะพร้อมสับสำหรับทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็น ซี อี โอ ที่มีวิสัยทัศน์ที่สุดยอดมากๆนะคะสินค้านะคะบริษัทรวมถึงระบบที่จะทำให้ทุกท่านได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนาตนเองไปพร้อมๆกับการเติบโตของพวกเรานะคะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งค่ะนะคะ และหลังจากที่เรานะคะทำความรู้จักกับบริษัทอะโทมี่แล้วนะคะสิ่งที่เราจะทำความรู้จักกันต่อไปนะคะนั่นก็คือหัวใจหลักและก็เป็นหัวใจสำคัญของอะโทมี่นะคะซึ่งก็คือผลิตภัณฑ์ค่ะผลิตภัณฑ์ของอะโทมี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพภายใต้คอนเซ็ปต์ก็คืออะไรคะ Absolute Quality Absolute Price ใช่ไหมคะและก็วันนี้นะคะเรามีนะคะผู้ที่จะมาบรรยายผลิตภัณฑ์ให้กับพวกเราและก็ท่านนะคะก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่บ้าคลั่งในสินค้านะคะแล้วก็ลองใช้สินค้าเพราะท่านเป็นเจ้าของกิจการใช่ไหมคะและก็เอาสินค้านั้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะถึงจะบอกต่อได้ความมั่นใจและก็วันนี้จะมาถ่ายทอดข้อมูลนะคะว่าผลิตผลที่เกิดจากผลิตภัณฑ์ของท่านนี้นะคะเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็อยากให้ทุกท่านได้สัมผัสการใช้ผลิตภัณฑ์อะโทมี่จริงๆนะคะถ้าพร้อมแล้วนะคะพร้อมจะเจอกับท่านหรือยัง พร้อมแล้วนะคะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนะคะ Diamond Master ศศิพิมพ์อิทธิจันทร์ค่ะ
Diamond Master ศศิพิมพ์อิทธิจันทร์สวัสดีค่ะ ค่ะก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่งาน One Day เสวนานะคะ ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็วันนี้มาพร้อมกับฝนโปรยปรายกันเลยทีเดียวนะคะ ก่อนหน้าที่ทุกท่านจะมานะคะ จะแตะ สี่สิบ องศาอยู่แล้วนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับฝนแล้วก็อากาศดีๆในวันนี้ แต่ว่าอาจจะง่วงเหงาหานอนกันสักนิดนึงนะคะ วันนี้หลินจะพยายามพูดให้แบบสนุกสนานนะเพื่อให้พี่น้องไม่ง่วงก็แล้วกันนะคะ ต้องพูดอย่างนี้เลยว่าวันนี้ได้รับเกียรติจากบริษัทโทมี่นะคะ ที่จะมาบรรยายแล้วมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะ ให้กับทุกๆท่านได้รู้จักกันนะคะหรืออาจจะไม่ได้มีเวลาแนะนำทุกชิ้นนี้นะคะเพราะว่าถ้าพูดถึงทุกชิ้นเนี่ยพรุ่งนี้ก็ไม่จบนะคะ ก็เมื่อสักครู่ท่านเราย่อบอกว่าคุณแม่นะคะก่อนที่จะทำธุรกิจเนาะให้คุณลูกนะคะไปศึกษาข้อมูลแล้วมาสรุปให้แม่หน่อยเพราะว่าสินค้ามันเยอะจริงๆนะคะ และก็เมื่อสักครู่นะคะ พี่คุณพี่คนหล่อของเรานะคะ มาบรรยายแผนธุรกิจนะคะ ก็ท่านบอกว่า no meeting no success นะคะสำหรับในวันนี้หลินบอกเลยว่า No product นะคะ No ธุรกิจเลยค่ะ No business ไปเลยนะคะ เพราะว่าท่านประธานของเราบอกว่าถ้าคุณไม่ได้รักในผลิตภัณฑ์ใช้แล้วไม่ชอบไม่ต้องมาทำธุรกิจเลยนะคะ วันนี้นะคะก็อยากที่จะขอเปิดด้วยคำถามอย่างนี้ก่อนว่า ปัจจุบันนะคะทุกๆท่านดูแลสุขภาพกันอยู่ยังไงบ้างนะคะ โดยเฉพาะสุขภาพผิวค่ะสำหรับเรียนนะคะก่อนที่มารู้จักกับผลิตภัณฑ์อะโทมี่นะคะ ก็เป็นลูกหลานบ้านนาบ้านนอกคอกนาคนนึงเป็นคนอีสานนะคะ แล้วก็ไม่เคยใช้สกินแคร์นะคะ ก็จะมีครีมซองเซเว่นทั่วไปนะคะ ที่ได้ใช้มาตั้งแต่เด็กจนโตนะคะ อาจจะคุ้นๆกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครีมเภสัชเอยสปริงซองเอยอะไรเงี้ยนะคะ ก็ใช้เหมือนทุกท่านเลยค่ะ ตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่นนะคะ แล้วก็ไม่แตะครีมกันแดดค่ะ เพราะว่ามันเหนียวค่ะเหนอะหนะนะคะ แล้วก็เป็นคราบขาวทำให้ตัวเองรู้สึกว่า ไม่อยากทานะคะ ไม่จำเป็น ค่ะ ทดสอบ ไปดับนะคะ สักครู่นะคะ มาออกไหม อ๋อไม่น้องใหม่นะคะ ไม่ทำหน้าที่เลยนะวันนี้ค่ะแข้งขัดขาจังเลย <laughs> โอเคค่ะ ไปต่อนะคะหลินเองก็เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะคะ ไม่ใช้แม้กระทั่งครีมกันแดดนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสมา ทำงานกับมิชชันนารีที่เป็นชาวเกาหลีนะคะ ปรากฏว่า อุ๊ยทำไมผิวสวยจังเลยอ่ะเขามาจากโลกไหนเนี่ยทำไมผิวเขาไม่เหมือนผิวเราเลยนะคะ เขาดูแลกันยังไงนะคะ ตอนแรกก็เข้าใจเพียงแค่ว่าคนเกาหลีทั่วไปก็เบสพื้นผิวดีก็เลยเขาไม่ต้องทำอะไรมากก็ผิวเขาดีอยู่แล้ว ใครที่มีความคิดเหมือนกับหลินนะคะ มีใช่ไหมคะ ผิดนะคะ เขาดูแลบำรุงหนักมากจริงๆนะคะ เพื่อนๆเกาหลีทุกคนนะคะ ไม่มีใครไม่ทากันแดดเลยนะคะ base basic ของเขาคือกันแดดนะคะสิบสกินแคร์เท่ากับหนึ่งกันแดดเท่านั้นนะคะ ก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนที่ว่าเราถ้าเราดูแลตัวเองดีเหมือนเขานะคะ ผิวเราก็จะสวยขึ้นได้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะหลินก็เลยอยากที่จะมาแนะนำนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เป็น base ของคำว่าผิวสวยเลยนั่นก็คือในเรื่องของความสะอาดค่ะ การที่ผิวเราจะสวยมากน้อยแค่ไหนนะคะ เราต้องมาดูจุดเริ่มต้นเลยว่าเราทำความสะอาดผิวได้ดีมากแค่ไหน เพราะว่าถ้าทุกท่านทำความสะอาดผิวไม่ดีนะคะ ต่อให้เราบำรุงสกินแคร์ราคาระดับพรีเมียมขนาดไหนก็ตามนะผิวของทุกท่านจะไม่รับสารบำรุงเหล่านั้นเลยนะคะ ก็ขอแนะนำเป็น Atomy Evening Care โฟร์ Set นั่นเองนะคะ มีด้วยกันสี่หลอดน่ารักน่ารักนะคะ ก็หลินเองก็ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ตัวแรกเป็นตัวที่เปิดใจนะคะ ทั้งรักในผลิตภัณฑ์แล้วก็ทั้งเข้ามาทำธุรกิจด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้ไม่เคยที่จะ ใช้กันแดดแล้วก็ไม่ไม่ได้ใช้โฟมที่มีคุณภาพดีนะคะ ก็ถูกๆทั่วไปตามเซเว่นเลยนะคะ แต่เมื่อมาเจอเซตนี้นะคะทำให้ผิวเปลี่ยนไปชั่วข้ามคืนนะคะ เซตนี้เขาบอกว่าเป็นสปาสี่ขั้นตอนเพื่อให้ผิวกระจ่างใสสะอาดล้ำลึกพร้อมบำรุงได้ สาม ร้อยหกสิบห้า วันก็คือใช้ได้ทุกวันนั่นเองนะคะ เรามาทำความรู้จักกันไปทีละตัวนะคะ ตัวแรกค่ะ Deep Cleanser นะคะ จะช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดเครื่องสำอางนะคะ สิ่งสกปรกในรูขุมขนอย่างล้ำลึกค่ะ ตัวที่สองนะคะ Foam Cleanser นั่นเองค่ะ ตัวนี้จะช่วยทำความสะอาดสิ่งสกปรกที่ตกค้างอยู่บนใบหน้านะคะ แล้วก็พร้อมกับบำรุงเกี่ยวกับในเรื่องของความชุ่มชื้นให้กับผิวเราด้วยนะคะ ตัวที่สามค่ะ เรียกว่า Peeling Gel นะคะ ขั้นตอนนี้หลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ทำเลยด้วยซ้ำนะคะ ก็เป็นขั้นตอนของการผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วนั่นเองนะคะ ตัวนี้เขาจะ มีบำรุงในเรื่องของเกี่ยวกับการควบคุมความมันให้กับเราด้วยนะคะ และตัวที่สี่ค่ะหลินเองก็เป็นคนหนึ่งที่แทบจะไม่เคยเลยนะคะ ก็คือการมาร์กหน้าใช่ไหมคะทุกท่าน Peel off Mask นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะมีส่วนช่วยในเรื่องของการกระชับรูขุมขนค่ะ ยกกระชับนะคะ แล้วก็ผิวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ แค่สี่ตัวนี้ที่เล่ามายังไม่ทันได้ลงสกินแคร์ก็รู้สึกถึงความมีสุขภาพดีของผิวหน้าของเราแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักลึกๆกันไปทีละตัวว่าแต่ละตัวเขาทำหน้าที่กันยังไง แล้วทำไมเราต้องใช้ครบทั้งสี่ตัวแบบนี้ด้วยนะคะ มันช่วยหน้าที่เนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ Deep Cleanser ค่ะ ณ ปัจจุบันนะคะ ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราอยู่ในยุคที่มลภาวะนะคะ มลพิษต่างๆนะคะ พี เอ็ม สองจุดห้า ลอยอยู่ตามอากาศ ลอยอยู่รอบๆตัวของเรานะคะ สมัยก่อนเราอาจจะใช้แค่สบู่ก้อนเดียวอาจจะเพียงพอค่ะ เพราะว่าอากาศมันไม่ได้ดีขนาด มันไม่ได้แย่ขนาดนี้นะคะ แต่ณปัจจุบันนี้เพียงแค่ทุกท่านนะคะ เดินออกไปนอกบ้านนะคะ ท่านก็จะมีฝุ่นละอองมลภาวะต่างๆมาเกาะที่ผิวของท่าน แล้วก็ทำให้ผิวของเรานั้นเสียไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจำเป็นจะต้องใช้ตัวนี้เพิ่มเข้ามาคือ Deep Cleanser ค่ะ เขาจะช่วยทำความสะอาดนะคะ ทั้งเครื่องสำอางด้วยนะคะ หรือใครที่ทากันแดดอยู่นะคะ ขั้นตอนล้างหน้าเพียงอย่างเดียวนะคะ จะไม่สะอาดหมดจด เราต้องล้างเครื่องสำอางก่อนด้วย Deep Cleanser นะคะ เขามีส่วนผสมของเอ่อโสมแล้วก็ใบแปะก๊วยนะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของการกระชับผิวหน้านะคะ แล้วก็บำรุงใบหน้าที่หมองคล้ำด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ทำความสะอาดนะ แต่พร้อมบำรุงด้วยนะคะต่อไปนะคะ สารสกัดจากชาเขียวค่ะ จะช่วยในเรื่องของผิวขาวกระจ่างใส แล้วก็ทำความสะอาดล้ำลึกมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ และส่วนประกอบสุดท้ายสำคัญมากๆถูกใจใครหลายๆคนที่มีอยากมีผิวฉ่ำวาวเหมือนสาวเกาหลีนั่นเองนะคะ ก็คือสารสกัดจากแครอทค่ะ ตัวนี้จะช่วยเพิ่มความวาวให้กับผิวของเรามากยิ่งขึ้น เพราะว่าเขามีสารสกัดนะคะ เป็นวิตามิน อีอะซิเตตนะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของความยืดหยุ่น แล้วก็ความฉ่ำวาวเป็นอาหารผิวให้กับผิวของเรานะคะ เพียงแค่หลอดแรกนะคะ ก็มีส่วนประกอบนะคะ จัดเต็มมาขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปขั้นตอนที่สองกันเลยนะคะ หลังจากที่เรานะคะล้างโดยไม่ต้องล้างหน้านะคะ ใช้เอ่อ Deep Cleanser นะคะ นวดแล้วก็ขัดนะคะเอ่อสิ่งสกปรกหรือว่าคราบเครื่องสำอางนะคะ ออกจากใบหน้าของเรา แล้วก็ล้างออกหรือว่าเช็ดออกนะคะ หลังจากนั้นเราจะไปเข้าสู่ขั้นตอนการล้างหน้าอย่างจริงจังแล้วนะคะ ด้วย foam cleanser นั่นเองนะคะ foam cleanser ของเราก็วิธีการใช้เหมือนโฟมที่ทุกท่านใช้อยู่ณปัจจุบันนี้เลยนะคะ ก็เขาจะมีส่วนผสมในเรื่องของเอ่อการล้างเครื่องสำอางที่ ตกค้างนะคะอยู่ตามรูขุมขนของเรานะคะแล้วก็บำรุงผิวให้มีสุขภาพดีแล้วก็อ่อนวัยนะคะส่วนในเรื่องของการทำความสะอาดผิวนะคะเขามีฟองสองขนาดทั้งเล็กและใหญ่นะคะฟองเล็กเนี่ยจะช่วยเข้าไปทำความสะอาดลึกถึงรูขุมขนนะคะใครที่ได้ใช้นะคะได้ลองโฟม cleanser นะคะต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าฟองนุ่มมากแล้วก็กลิ่นหอมมากๆเลยอันนี้เป็นที่ประทับใจของลูกค้าหลายๆท่านนะคะแล้วก็เขาจะเพิ่มความชุ่มชื่นด้วยนะคะจริงๆเวลาที่ทุกท่านใช้โฟมล้างหน้า ต่อให้เป็นยี่ห้อที่ทุกท่านใช้อยู่ตอนนี้นะคะเมื่อใช้แล้วอาจจะรู้สึกผิวแห้งตึงได้นะคะแต่โฟม cleanser ของอะโทมี่นะคะเรามีสารสกัดจากเห็ดซางหวางและถั่งเช่าค่ะทุกท่านอาจจะคุ้นๆกับส่วนประกอบนี้ใช่ไหมคะเพราะว่าเขาจะมีส่วนช่วยในเรื่องของการเพิ่มความชุ่มชื้นค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นหลังจากใช้โฟม cleanser ของเราผิวหน้าของท่านจะไม่แห้งนะคะแถมเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวมากกว่าด้วยนะคะ หลังจากล้างหน้าเสร็จแล้วไปยังไงต่อคะต่อไปนะคะ เรียกว่า peeling gel นะเป็นขั้นตอนการผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วนะคะทุกท่านทราบไหมคะว่าทุกๆวันเซลล์ผิวของท่านตายนะคะ <laughs> ตายแล้วก็นอนอยู่บนใบหน้าของเราถ้าไม่ทำการผลัดออกไปนะคะจะทำให้ผิวหมองคล้ำและทาสกินแคร์นะคะไม่ลงลึกถึงผิวชั้นในนั่นเองทำให้ผิวเราก็ไม่ได้สวยมากกว่าที่เป็นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราจำเป็นจะต้องผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วค่ะปกติทุกท่านอาจจะเคยใช้ตัวที่เป็นสครับใช่ไหมคะสครับผิวที่มีเม็ด bead เล็กๆนะคะที่มาช่วยขัดแล้วก็มาช่วยผลัดใช่ไหมคะแต่ตัวไมโครพลาสติกนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นอันตรายต่อผิวหน้าแต่อาจจะก่อให้เกิดการระคายเคืองได้นะคะเพราะฉะนั้น peeling gel ของ Atomy ค่ะเราไม่มีเม็ด bead นะคะแต่เขาจะมีเทคนิคต่างๆที่จะเข้ามาช่วยผลัดเซลล์ผิวของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนผสมนะคะ ที่มาพร้อมการบำรุงนะคะแล้วก็สารสกัดจากรากไม้เอมที่จะทำให้ เซลล์ผิวที่ตายแล้วของเราอ่อนลงค่ะเมื่อเราทาแล้วทิ้งไว้นะคะหลังจากนั้นขัดเพียงเบาๆก็เซลล์ผิวที่ตายแล้วก็หลุดออกมาอย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะคะที่สำคัญนะคะถูกใจคนไทยหลายๆคนเลยค่ะเขาช่วยควบคุมความมันนั่นเองนะคะหลายๆคนอาจจะคิดว่าโอ๊ยฉันมีผิวมันเราเป็นคนไทยเหงื่อออกผิวมันนี้นะคะใช้ตัวนี้เลยค่ะรับรองเลยนะคะว่าผิวท่านจะหายมันเลยนะคะถ้าคนที่เป็นผิวมันนะคะแนะนำให้ใช้สัปดาห์ละสองครั้งนะคะไม่จำเป็นต้องใช้ทุกวันแต่ถ้าผิวเราปกติใช้สัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็ได้นะคะ ตัวต่อไปค่ะตัวสุดท้ายนะคะเรียกได้ว่าสวยจบครบในหลอดเดียวค่ะ Peel Off Mask นั่นเองนะคะด้วยการดูแลรูขุมขนนะคะเป็นมาร์คสำหรับทาค่ะหลังจากนั้นทิ้งให้แห้งและลอกออกนั่นเองนะคะก็ใช้ง่ายมากๆสามารถใช้ได้ทุกวันนะคะดูแลรูขุมขนแล้วก็ นำเอาสิ่งสกปรกที่อยู่ในรูขุมขนของเราเนี่ยผลักออกมาด้วยนะคะแล้วก็เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวค่ะด้วยสารสกัดจากใบบัวบกนะทุกท่านรู้จักแน่นอนนะคะใบบัวบกเขาจะมีส่วนช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบนะคะเพราะฉะนั้นแล้วใครเป็นสิวนะคะหรือใครรู้จักนะคะลูกหลานที่เป็นสิวนะใช้ตัว Peel Off Mask นะคะแต้มหัวสิวไว้นะคะในทุกๆวันมันจะช่วยลดการอักเสบลดการบวมลงด้วยนะคะแล้วก็ยกกระชับผิวใบหน้าของเราช่วยให้เลือดนะคะไหลเวียนดีนะคะแล้วก็ยังมีสารสกัดจากผงอเมทิสต์แล้วก็ผงหยกนะคะที่ผสมอยู่ด้านในนะช่วยให้ผิวกระจ่างใสได้อีกด้วยนะคะโอ้โหคุณสมบัติเยอะมากเลยใช่ไหมคะทุกท่านอยากใช้กันหรือยังคะ อยากแล้วเนาะเพราะว่านี่เป็นขั้นตอนแรกนะคะที่เราจะต้องใช้เพื่อที่จะบำรุงสกินแคร์ให้ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อไปนะคะ คุณสมบัติขนาดนี้นะคะหลอดใหญ่ขนาดนี้นะคะคงจะเริ่มสงสัยราคากันแล้วใช่ไหมคะ ราคานะคะของ เซตนี้นะคะอ๋อ ขออภัยนะคะ ค่ะสามารถซื้อได้แบบเป็นเซตด้วยแล้วก็สามารถซื้อได้แบบแยกด้วยเช่นกันนะคะราคาทุกท่านสามารถเช็คได้ในแอปพลิเคชันนะคะแต่หลินจะขออย่างนี้ว่าในราคาสมาชิกนะคะท่านที่สมัครสมาชิกนะคะอยู่ที่เซตละ หนึ่งพันแปดสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะได้ปริมาณสี่หลอดไปใช้กันเลยหรือท่านอยากที่จะหยิบจับทีละหลอดนะคะหรืออะไรหมดแล้วอยากจะเติมนะคะสามารถซื้อแยกได้นะคะราคาสมาชิกหลอดละสองร้อยแปดสิบเท่านั้นเองนะคะ โอเคค่ะก็เมื่อเราทำความสะอาดผิวหน้าของเราอย่างล้ำลึกอย่างต่อเนื่องอย่างมีวินัยแล้วนะคะหลินกล้าการันตีเลยว่าผิวของทุกท่านนะคะจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะหลังจากนั้นนะคะเรานะคะจำเป็นจะต้องมีการบำรุงและปกป้องด้วยสิ่งที่เรียกว่าครีมกันแดดค่ะทุกท่านทราบดีนะคะณปัจจุบันนะคะไม่แน่ใจว่าประเทศของประเทศไทยของเรานะคะมีการคบกันกับดวงอาทิตย์หรือเปล่านะคะช่วงนี้ร้อนแรงจะแตะสี่สิบองศานะคะอุณหภูมิสูงกว่าทะเลทรายซาฮาราอีกนะ ก็จำเป็นมากๆนะคะที่เราจะต้องทาครีมกันแดดเพื่อที่จะปกป้องผิวของเรานะคะก็ สำหรับทำไมนะคะเราจะต้องทาครีมกันแดดมันจำเป็นขนาดนั้นไหมอย่างวันนี้ค่ะที่ไม่มีแดดนะน้องหลินเราต้องทาหรือเปล่าเนี่ยฝนตกต้องทาไหมนะคะอยากจะให้เรามาทำความรู้จักกับ สิ่งที่เรียกว่ารังสี ยู วี กันก่อนนะคะมันเป็นต้นเหตุที่ทำให้เราทุกคนจะต้องทากันแดดเนี่ยแหละค่ะ ยู วี นะคะเขาบอกว่าเป็นตัวร้ายเลยนะคะตัวร้ายที่ทำให้ผิวเหี่ยวนะคะแถมยังเสี่ยงโรคอีกต่างหากโรคที่ว่าก็คือโรคมะเร็งผิวหนังนะคะก็ก่อนหน้านี้นะคะ สภาพแวดล้อมในโลกของเราอาจจะไม่ได้ทำให้แดดเนี่ยมันเข้าถึงเราได้มากขนาดนี้แต่ณปัจจุบันนะคะอันตรายไปถึงการเสี่ยงโรคกันเลยทีเดียวนะคะรังสีที่เราจะรู้จักกันในวันนี้มีอยู่สองอย่างก็คือ ยู วี เอ และ ยู วี บี นะคะ ยู วี เอ เนี่ยเขาจะมีความยาวนะคะที่สามารถทำร้ายลึกลงไปเลยนะคะลึกใต้ผิวเราลงไปเลยทำให้เกิดผิวหมองคล้ำนะคะริ้วรอยค่ะแก่ก่อนวัยนะคะลองหันหน้าไปมองคนข้างๆดูไหมคะมี ใครที่แบบเอ๊ะหน้าไปเกินอายุบ้างหรือเปล่านะคะสาเหตุอาจจะมาจากเพราะว่าคุณไม่ได้ทากันแดดนะคะแล้วก็ผิวที่หมองคล้ำนะคะรังสี ยู วี บี นะคะเขาจะเข้าไปทำให้ผิวชั้นบนเนี่ยมันไหม้เกิดหมองคล้ำค่ะเกิดฝ้ากระต่างๆนะคะเริ่มสังเกตกันแล้วนะคะมีฝ้ามีกระอยู่บนใบหน้าบ้างหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นแล้วค่ะเราจำเป็นจะต้องทาครีมกันแดดไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงคุณผู้ชายไม่ว่าจะเป็นวันที่แดดออกวันที่ฝนตกนะคะยังไงก็ตามถ้ามีแสงอยู่แล้วก็นะคะคุณโดนรังสี ยู วี ทำร้ายอย่างแน่นอนนะคะเวลาที่เราเลือกซื้อกันแดดค่ะหลายๆคนก็คงจะมองหา กันแดดที่มีค่า เอส พี เอฟ และ พี เอ ดูจากตรงนี้ก่อนเลยใช่ไหมคะเรามาทำความรู้จักกันก่อนค่ะค่า เอส พี เอฟ นะคะก็คือตัวที่จะแสดงให้เราเห็นว่าเขาสามารถปกป้องรังสี ยู วี บี นะคะได้ประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนส่วนค่า พี เอ นะคะก็คือค่าที่แสดงการปกป้องรังสี ยู วี เอ นะคะว่ามีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนนั่นเองค่ะ อยากจะขอแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักนะคะ Atomy Sunscreen ของ Atom กันแดดของบริษัท Atomy นะคะ Atomy Sunscreen นั่นเองนะคะซึ่งมีค่า เอส พี เอฟ นะคะอยู่ที่ ห้าสิบ บวกนะคะตัวนี้คือตัวเลขที่สูงที่สุดแล้วนะคะถ้าทุกท่านไปเจอครีมกันแดดที่ หกสิบ บวกนี้ไม่ใช่แล้วนะคะไม่มีนะคะห้าสิบ บวกนะคะแล้วก็ค่า พี เอ อยู่ที่ สาม บวกกันไปเลยนะคะแสดงว่ามีประสิทธิภาพการป้องกันรังสี ยู วี มากถึง แปด เท่านั่นเองนะคะก็มีด้วยกันสองสีสองโทนนะคะมีสีขาวและสีเบจนั่นเองนะคะถามว่าแล้วจะเลือกใช้สีไหนดีล่ะอ่าหรือแนะนำอย่างนี้นะคะว่าถ้าสมมติเราเป็นคนที่ต้องแต่งหน้าออกไปข้างนอกทำงานนะคะตัวสีเบจนะคะจะช่วยเป็นเบจรองพื้นให้กับเราด้วยนะคะก็ใช้เป็นตัวนี้ก็ได้นะคะหรือท่านไหนที่รู้สึกว่าอยากจะแต่งหน้าเหมือนไม่แต่งนะคะฉ่ำวาวเหมือนสาวเกาหลีมีความโกลเบาๆนะคะก็เลือกใช้เป็นสีขาวก็ได้ค่ะหรือสีปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะคะถ้าลองไปซื้อทั้งสองสีแล้วลองมาใช้กับผิวหน้าท่านดูว่าท่านชอบอันไหนมากกว่ากันนะคะคุณสมบัติพิเศษของเขานะคะก็นอกจากจะเป็นในส่วนของปกป้องรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแล้วนะคะเนื้อครีมของเขาเนี่ยก็ยังบางเบานะคะไม่เหนียวหนึบหนักนะคะแล้วหลิงก็เชื่อว่านี่เป็นเหตุผลหลักๆนะคะที่คนไม่ไม่เลือกใช้กันแดดเพราะว่ามันเหนียวนะคะทาแล้วเป็นยังไงคะเหงื่อออกนิดหน่อยนะคะเป็นคราบ คราบขาวเลยนะคะโดยเฉพาะช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาใช่ไหมคะอาจจะเยิ้มนะคะเป็นคราบกันเลยนะคะแต่บอกนี้เลยว่าของอะโทมี่นะคะสบายใจหายห่วงค่ะไม่เป็นคราบนะคะไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะซึมง่ายนะคะแถมยังมีประสิทธิภาพในการป้องกันมลภาวะจากสิ่งแวดล้อมเมื่อท่านเดินออกไปข้างนอกด้วยนะคะอ่อนโยนต่อผิวแพ้ง่ายค่ะคุณสมบัติจัดเต็มขนาดนี้นะคะหลายท่านอาจจะคิดว่า ราคาจะต้องสูงมากแน่ๆเลยใช่ไหมคะแอบกระซิบอย่างนี้ว่าราคาสมาชิกนะคะไม่ถึงสามร้อยกันเลยทีเดียวนะคะซึ่งทุกท่านอาจจะมองดูกันแดดในกระเป๋าของทุกท่านนะคะตอนนี้อาจจะใช้เป็นราคา หกเจ็ดร้อย กันอยู่ใช่ไหมคะเปลี่ยนนะคะมาลองใช้ของอะโทมี่ดูนะคะ ตัวต่อไปนะคะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะเป็นครีมกันแดดที่ ไม่ได้เรียกว่ากันแดดอย่างเดียวแต่พร้อมกับการบำรุงด้วยนะคะนั่นก็คือ Absolute Essence Sunscreen นะคะก็หลินจะเรียกสั้นๆว่า Essence Sun กันแล้วกันเนาะนะคะตัวนี้นะคะมี เอส พี เอฟ ห้าสิบบวกเหมือนกันค่ะเต็มสูตรเลยนะคะแถมยังมี พี เอ สี่บวกนะคะเต็มแล้วนะคะถ้าไปเจอกันแดดร้านไหนนะคะยี่ห้อไหนแบรนด์ไหนที่มีห้าบวกไม่ใช่แล้วนะคะสี่บวกนะคะปกป้องได้สูงที่สุดเลยนะคะเป็นกันแดดที่ทรงประสิทธิภาพมากๆนะคะแล้วก็ทำให้ผิวของเรานอกจากจะป้องกันรังสี ยู วี แล้วยังบำรุงให้สวยมากขึ้นด้วยประหนึ่งบวกสกินแคร์ไปอีกนั่นเองนะคะอ่ะเรามาดูนะคะคุณสมบัติของเขาว่าเอ๊ะทำไมมันดีขนาดนี้นะคะอันดับแรกค่ะเขาสามารถปกป้องได้ทั้งรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี นะคะแล้วก็แดดจะแรงแค่ไหนแดดประเทศไทยเอาอยู่ค่ะนะคะมีลูกค้าท่านหนึ่งนะคะท่านได้สั่งกันแดดไปนะคะแล้วก็ไปเที่ยวทะเลค่ะโบกเต็มที่เลยนะคะเช้ากลางวันเย็นนะคะกลับมาผิวไม่ไหม้เลยนะคะเพราะว่าใช้ตัวนี้แหละค่ะตัว Essence Sun นั่นเองแดดแรงแค่ไหนแดดทะเลใต้ก็เอาอยู่นะคะสำหรับตัวนี้ต่อไปค่ะสัมผัสนะคะนุ่มค่ะเนื่องจากเขาชื่อว่าเป็น Essence Sunscreen ใช่ไหมคะเนื้อของกันแดดส่วนใหญ่เราจะอาจจะเคยใช้เป็นเนื้อครีมค่ะมันก็เลยซึมยากมีความหนา มีความหนักหน้าแต่ว่าของ Essence Sun นะคะเราทำเป็นเนื้อ Essence ค่ะครีมเนี่ยบางเบาซึมง่ายนะคะใช้แบบไม่เหนียวนะคะทำให้สบายผิวนั่นเองนะคะเหมาะสำหรับวันเบาๆของเราที่สุดเลยนะคะก็ปกป้องได้เต็มที่ด้วยนะคะอ่ะต่อไปค่ะหลักสาระสำคัญในส่วนผสมที่แบบว้าวเลยนะคะสำหรับกันแดดตัวนี้ก็คือเทคโนโลยีที่ใช้นะคะเป็นเทคโนโลยี Cell Active นะคะ Cell Active นะคะจะช่วยส่งสารอาหารสารบำรุงต่างๆเข้าสู่ผิวเราอย่างตรงจุดนะคะทำให้บำรุงได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะคะแถมยังมี brightening coat นะคะที่จะช่วยให้ผิวหน้าของเรามีความกระจ่างใสมากขึ้นจากสารสกัดธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นดอกเกล็ดหิมะค่ะดอกเดฟโฟดิลค่ะหรือว่าแก้วมังกรนะคะตัวนี้จะช่วยเพิ่มความกระจ่างใสของผิวโอ้โหนอกจากจะป้องกันแดดป้องกันรังสี ยู วี แล้วยังทำให้ผิวขาวกระจ่างใสอีกเหรอใช่ค่ะนี่คือกันแดดของอะโทมี่นะคะต่อไปค่ะสารสกัดจากผักเบี้ยใหญ่นะคะตัวนี้นะคะจะมีกรดอะมิโนธรรมชาตินะคะที่จะช่วยให้ผิวของเรานะคะได้รับการปลอบประโลมนะคะแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองนะคะสุดท้ายค่ะสารสกัดจากใบบัวบกนะคะเอามาอีกแล้วนะคะคำว่าใบบัวบกเนี่ยนะคะแน่นอนค่ะตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการบรรเทาอาการระคายเคืองต่างๆของผิวนะคะเซลล์ผิวที่ถูกทำลายจากแสงแดดนะคะก็แนะนำนะคะสำหรับคนเป็นสิวถามว่าใช้ตัวไหนใช้ตัวนี้ได้นะคะเพราะว่าเขามีสารสกัดที่อ่อนโยนนะคะแล้วก็มีใบบัวบกที่จะช่วยในเรื่องของสิวอักเสบได้ด้วยนะคะใช้ตัวนี้ได้นะคะโอเคค่ะก็ราคาสมาชิกนะคะอยู่ที่ สาม ร้อยห้าสิบ บาทเพียงเท่านั้นก็ยังถือว่าถูกมากๆนะเมื่อเทียบกับคุณภาพกับแบรนด์อื่นๆนะคะสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นได้ถึง สี่พันหกร้อย พี วี กันเลยทีเดียวนะคะใครที่ต้องการสะสม พี วี ส่วนตัวนะคะเพื่อที่จะรับรายได้นะคะก็สามารถที่จะใช้ลองใช้ตัวนี้ดูได้นะคะเหมาะกับสภาพอากาศประเทศไทยมากๆนะคะอ่ะตัวนี้นะคะ กันแดดผิวหน้านะคะหลายคนอาจจะสงสัยว่า ทาปากด้วยได้ไหม เพราะว่าปากก็เป็นส่วนหนึ่งของผิวหนังเหมือนกันเมื่อเขาโดนแดดเป็นไงคะหมองคล้ำนะคะทุกท่านมีผลิตภัณฑ์ที่จะเข้ามาตอบโจทย์ทุกท่านโดยไม่ต้องไปสักปากนะคะนั่นก็คือ อะโทมี่ Lip Glow เอส พี เอฟ สิบห้า นั่นเองค่ะตัวนี้นะคะนอกจากจะช่วยในเรื่องของการบำรุงนะคะริมฝีปากนะคะด้วยสารสกัดที่เรียกได้ว่าทรงคุณค่าแล้วเนี่ยเขายังใช้แทนลิปสติกได้เลยนะคะเพราะว่าเขามีสีที่สวยและยังป้องกันรังสี ยู วี ได้อีกด้วยนะคะปากของท่านนะคะริมฝีปากของเราจะไม่ถูกทำร้ายจากแดดอีกต่อไปถ้าท่านใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะค่ะก็ Lip Glow นะคะของอะโทมี่เขาจะช่วยเพิ่มในเรื่องของความมีชีวิตชีวานะคะใครที่เคยเป็นบ้างไหมคะเมื่อก่อนใช้เรียกว่าเป็นลิปมันทั่วไปนะคะอุ้ยมันจริงๆนะคะดูแลดูชุ่มชื่นนะคะแต่ดูมันมากเหมือนเรากินหมูปิ้งอะค่ะ ใช่ไหมมีความปากมันมากอุ้ยชุ่มชื่นมากแต่ยังไงคะเหมือนป่วยนะมีคนทัก ป่วยหรือเปล่าไม่สบายตรงไหนไหมทำไมปากดูซีดจังเลยนะคะเพราะว่ามันไม่มีสีสันอะไรเลยนั่นเองนะคะลินนะคะเป็นคนหนึ่งที่ประสบปัญหานี้มากๆพอเราไปทาลิปที่เป็นสีอะค่ะปากก็แห้งพอเราไปทาลิปมันปากก็ซีดมันไม่มีเลยเหรอลิปสติกที่มันตอบโจทย์ทั้งสองด้านวันนี้ได้มารู้จักกับ อะโทมี่ Lip Glow แล้วเลย love มากนะคะแล้วก็ใช้ตลอดพกติดตัวตลอดไม่เคยขาดเลยนะคะ ค่ะเขานะคะจะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับริมฝีปากนะคะได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะด้วยส่วนประกอบจาก essence ที่สกัดจากน้ำดอกกุหลาบนั่นเองนะคะโดยปกติแล้วค่ะผลิตภัณฑ์ใดก็ตามที่มีส่วนผสมจากน้ำดอกกุหลาบนะคะจะค่อนข้างมีราคาที่สูงค่ะเพราะว่ากว่าเขาจะสกัด ออกมาได้เป็นน้ำกุหลาบหนึ่งลิตรนะคะเขาใช้ดอกกุหลาบหลายตันกันเลยทีเดียวนะคะถือว่าเป็นส่วนประกอบที่พรีเมียมมากๆเลยนะคะและมีอยู่ใน อะโทมี่ Lip Glow ของเราค่ะต่อไปค่ะ เอส พี เอฟ สิบห้า นี่แหละค่ะตัวตัวนี้ดีมากๆเลยนะคะจะช่วยป้องกันริมฝีปากของเราจากการหมองคล้ำนะคะจากการทำร้ายของแสง ยู วี นั่นเองนะคะแล้วก็มลภาวะต่างๆด้วยนะคะสุดท้ายค่ะเพิ่มสีสันนะคะให้กับริมฝีปากนะคะสีปากของท่านจะดูอมชมพูเป็นธรรมชาติอันนี้การันตีมากๆนะคะสีสวยมากยิ่งทาซ้ำหลายๆรอบนะคะความอมชมพูของเขาก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะทาซ้ำได้เอาเป็นสิ่งที่ทุกท่านต้องการเลยนะคะ แล้วทำไมนะคะเขาถึงสามารถมีคุณสมบัติได้สูงขนาดนี้นะคะเพราะว่าเขามีสารสกัดสี่ตัวหลักๆนะที่หลินอยากจะมาบอกต่อในวันนี้ก็คือน้ำสกัดจากดอกกุหลาบนะคะอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะคะทำให้ ริมฝีปากของเราดูชุ่มชื้นอิ่มน้ำดูสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็น้ำสกัดจากโรสฮิปค่ะเขาจะช่วยปกป้องความชุ่มชื้นให้อยู่ในปากของเราแบบยาวนานนะคะและ shea butter ค่ะหลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินนะคะอยู่ใน ส่วนผสมของผลิตภัณฑ์เด็กเยอะๆนะคะ shea butter ค่ะเป็นกรดไขมันจำเป็นนะคะที่มาพร้อมวิตามินค่ะเขาจะให้ความชุ่มชื่นแล้วก็บำรุงริมฝีปากของเรานะคะส่วนส่วนผสมสุดท้ายค่ะ jojoba ester นั่นเองนะคะเป็นน้ำมันที่เต็มไปด้วยวิตามินและก็แร่ธาตุนะคะช่วยให้ริมฝีปากชุ่มชื่นนะคะฉ่ำวาวนะคะดูสุขภาพดีและที่สำคัญดูไม่ป่วยด้วยนะคะราคาโอ้ยนะคะทุกแทบทุกชิ้นที่พูดมาวันนี้นะคะยังไม่ถึงห้าร้อยเลยนะคะ ราคานะคะของ Atomy Lip Glow ของเรานะคะอยู่ที่แท่งละราคาสมาชิกนะต้องย้ำอย่างนี้นะคะแท่งละสามร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นเองนะได้สูงถึง ห้าพัน พี วี กันเลยทีเดียวนะคะสวยด้วยค่ะได้ พี วี ด้วยนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะหลินก็อยากที่จะท้าทายทุกท่านนะคะให้กลับไปลองใช้นะคะสักตัวสองตัวที่หลินได้บรรยายไปในวันนี้หลินรับประกันนะคะความพึงพอใจของทุกท่านอย่างแน่นอนนะคะ ผิวของท่านสวยได้กว่าที่เป็นอย่าเพิ่งยอมแพ้ว่าโอ๊ยบำรุงไปก็เท่านั้นแหละฉันแก่แล้วบำรุงไปก็เท่านั้นแหละฉันทำงานตามไร่ตามสวนไม่จริงนะคะเมื่อก่อนหลินก็คิดแบบนี้เมื่อใช้ผลิตภัณฑ์อะโทมี่ผิวคุณสวยได้มากกว่าที่เป็นทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายใช้แล้วรวยใช้ผลิตภัณฑ์อะโทมี่นะคะขอบคุณค่ะ
เรียกได้ว่าวันนี้นะคะพวกเรานี้สุดยอดกันมากๆเลยค่ะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะคะให้กับ Diamond Master ศศิพิมพ์อิทธิจันทร์ค่ะ ว้าวนะคะวันนี้นะคะอันนี้แค่น้ำจิ้มน้ำจิ้มนะคะจริงๆผลิตภัณฑ์ของอะโทมี่ของเรานะคะมีใน shopping mall ออนไลน์นี่มากกว่า เก้าสิบ รายการนะคะสำหรับประเทศไทยนะคะและก็แว่วๆว่าจะมีมาอีกนะคะเรื่อยๆนะคะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ออกใหม่เมื่อน่าจะแค่ต้นเดือนที่แล้วนะคะสามรายการนะคะแล้วก็มาอีกแล้วนะคะอีกสองรายการนะคะเห็นไหมคะว่าผลิตภัณฑ์กำลัง launch เข้ามานะคะแล้วก็ท่านใดอยากกินอยากใช้นะคะตั้งแต่หัวจรดเท้าเท้าจรดเย็นนะคะเรียกได้ว่าอาบเลยก็ได้นะคะเพราะว่าสวยแล้วก็รวยไปด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ